สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์อ้อ
สวัสดีค่ะอาจารย์ลี
โอเคค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเรานะคะกับคอร์ส The Power of Wellness Self-Care นะคะ
ค่ะ เป็นการรวมตัวนะคะของสองสาวใหญ่
ใหญ่นี่หมายถึงขนาด
<laughs> ขนาด แบบดีใจมาก
โอเค
จะบอกงี้จะบอกว่าชื่นชมอาจารย์ลีเป็นการส่วนตัวเลย ปีนี้อาจารย์ลีอายุเท่าไหร่บอกไปเลย
อุ้ยจริงเหรอ เฮ้ยเขาให้ปรากฏออกสื่อเลยเหรอคะ
จริง อ๋อ อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าพี่ดูเหมือนแบบว่าเหมือนวัยอ่ะใกล้กันเลยนะ จริงๆอ่ะพี่อ่ะ
45
จริงๆอ่ะพี่ไปเยอะแล้วอ่ะ จริงๆพี่อ่ะรับเงินวัยรับเงินเกษียณแล้วถูกไหมคะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพี่ดูดีมากนะ อันเนี้ยก็แบบว่าโอเลยอ่ะนะค่ะ
โอ้ ต้องขอบคุณมาก ๆเลย ค่ะดรอ้อ
<laughs> ชมก่อนชมก่อนอ่ะเดี๋ยววันนี้เราพูดกันในเรื่องของมนุษย์ toxic
อื
เราเคยเป็นไหมคะ
ม เป็น
คืออย่างเงี้ยบางทีเราอ่ะเราคิดว่าเราอ่ะเคยเจอนะ คนนี้มา toxic กับเราอย่างเงี้ย แต่บางทีอ่ะเราอ่ะก็ดันไปเป็นคน toxic สำหรับคนอื่นไง
แบบแสดงว่าเราไม่รู้ตัว
เราไม่รู้ตัวเราไม่รู้ตัวบางทีเราอาจจะมีคำพูดเสียดสี
เออ อืม
หรือคำพูดแบบดูถูกโดยที่ไม่รู้ตัวก็มี
ประจำแหละ คิดว่าเป็นแต่ว่าไม่รู้
อ่า ใช่ หรือเราอาจจะแบบเหวี่ยงวีน เมื่อไหร่จะเสร็จหรือตามงานจี้จนเกินไป
อื
สร้างบรรยากาศที่แบบว่ามันไม่ไว้ใจอย่างเงี้ย
มอืมอืมอืม
มันก็เราก็กลายเป็น toxic สำหรับคนบางคนนะ
อืมมันก็มองได้สองแง่ เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าอ้าวก็เขาทำหน้าที่นั้นคือความรับผิดชอบของเขางานก็ต้องเรียบร้อยไม่งั้นเขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะตามถูกไหมก็ถ้าคุณไม่เสร็จตามเวลา
อืม อืม ไม่แต่ว่าวิธีการตามอ่ะบางทีมันก็ตามแบบ
อ๋อเป็นวิธีการแล้วแหละเออ
เคย เคยเจอแบบว่า
เออ
จิกเป็นไก่เลยไหม
อืมปากเค็ม
<laughs> อย่างเงี้ยแล้วมันทำให้คนที่ทำงานเนี่ยอย่างสมมติว่าเราอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่แล้วอะแล้วเราอะถูกตามเยอะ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 จนเกินไปอะบางทีเราเครียดนะ
เออ อืม
ไอ้ความเครียดเนี่ยมันก็ทำให้บางทีเราก็ป่วยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ
อืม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 
อาจารย์ลีจำได้ไหมคือพอดีเคยทำงานกับอาจารย์ลีมีอยู่งานหนึ่งอะที่เราไปทำงานให้สักที่หนึ่งอะแล้วอ้ออะอาเจียนเลยอะ
เหรอ
จำได้ไหมคะอาจารย์ลีลืมไปแล้วใช่ไหมคะ
จำไม่ได้แล้ว
แล้วอาจารย์ลีก็จะเป็นคนแบบว่า
เช็ดเช็ดอาเจียนเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
กรอบจริงๆอ้อรักพี่จิ๋มแต่วันนั้นเลย
โอ๊ย ทำไมเราลืมซีนนี้ไปได้เลย
เพราะพี่อ่ะก็จะต้องแบบดูแลอ้อใช่ไหมแล้วพี่ก็บอกว่านี่แล้วอย่าไปไหนนะบอกแล้วว่าอย่าเครียดแล้วพี่จิ๋มก็ไปจัดการกับลูกค้าแต่วันนั้นนะอ้อรู้สึกว่าเหมือนแบบทั้งทำงานดึก
อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วก็ลูกค้าก็แบบว่าแบบต้องการความต้องการสูง
อืมมีนิดมีนิดในงานเออเออเออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ เออมีเนี่ย แบบในรายละเอียดอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังแบบเป็นเด็กคออ่อนนะเนาะ
เออ
เราก็ดึกๆมาหลายคืนแล้วก็เครียดเครียดเครียดเงี้ยแล้วก็เราก็ไม่อยากจะเสแสร้งแล้วอะเราอาเจียนเลยนะจำได้เลยว่าอาเจียนเลย
อ๋อ อืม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 
อาเจียนในวันงาน แล้วพี่ก็แบบว่าพี่ก็แบบทำหน้าที่แบบโอ๊ยบอกแล้วว่าอย่าเครียดแล้วพี่ก็แบบจัดการนะโกยนะ
อื
โกยอาเจียนนะเข้าไปใน
มันใช่พี่จริงๆเหรอ
ห้อง ใช่พี่จริงๆใช่พี่จริงๆแล้วก็
พี่มี moment นั้นด้วยเหรอ
มีมีแล้วก็เนี่ยเราก็รู้สึกว่าบางทีคนก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่มันทนอะ
เออ
แล้วบางทีมันเหมือนแบบว่า มันเหมือนทนไม่ไหวแล้วอะ
ชื่อ
ก็แบบ ก็แสดงออกมา
เนี่ยเชื่อว่ามีคนฟังแล้วเขาก็พยักหน้ากับเราหลายคนว่าเขาทนหลายเรื่องเขาก็อาจจะทนไม่ไหว
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
พยักหน้าออกมาค่ะพยักหน้าออกมา
ทีเนี้ยแล้วเราต้องเมื่อก่อนนี้เราเด็กนะเราก็จัดการความเครียดไม่เป็นอะเราก็แค่รู้ว่าไม่ชอบแต่ก็ต้องทำไหม
เออ ใช่ใช่
มันเหมือนไม่ชอบแต่ก็ต้องทำ
มันเป็นงานที่เราก็รู้สึกว่าเอาก็มันงานเป็นหน้าที่
มัน ก็เลี้ยงชีพอะเป็นหน้าที่แล้วเราก็ต้องคือมากกว่าเลี้ยงชีพคือเราก็ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยงชีพ ใช่ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าหัวหน้าเราเข้าใจก็คือโอเค แต่ถ้าหัวหน้าก็เหมือนจะเข้าใจเสแสร้งทำเป็นเข้าใจแต่จริงๆไม่เข้าใจก็คือสรุปว่าไงก็ต้องไปทำมาเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
บางทีเราไม่มีคน support เลยนะเขาเรียกว่ามันขาด mental support อะ
อืมอืม อืม
จริงๆอะภาวะ ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยจริงๆปัญหามันไม่ได้จบนะแต่ว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเราอะ
อื
เนาะเนาะประคับประคองจิตใจอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราไปต่อได้นะ
มอืม อืม แล้วในกรณีแบบนี้ดร.อ้อมองยังไงอะสมมุติว่าที่ทำงานเราเนี่ยแล้วเราก็เป็นหนึ่งในคนคนนั้นที่เราเจอสภาวะเนี้ย
อืม
เราอาจจะ
อืม
มันเราเจอสภาพของที่การที่เราต้องเจอกับคน toxic มันไหนหลายๆตำแหน่งนะอาจจะไม่ใช่แค่หัวหน้างานอาจจะมีทั้งเพื่อนร่วมงานมีทั้งลูกค้า
อืม อืม
3-4 อย่างเนี่ยหรือ partner อะไรบางอย่างเนี่ยที่เป็นสภาวะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ย ดร.
อืม
อ้อลองแนะนำคิดว่าน่าจะมีทางออกยังไงในแง่ของการฝึกใจไม่ให้รู้สึก
เอางี้เลยนะ
กับคน toxic เนี่ยเราทำใจยังไงฝึกใจยังไง
ถ้าคน อันนี้พูดแบบว่าพูดแบบทุเรศทุเรศไปเลยนะ
อืม
คือถ้าคนรอบตัวของเราอะเราถูกล้อมด้วยคน toxic แบบว่าทั้งเพื่อนร่วมงานขี้อิจฉาหัวหน้าไร้จรรยาบรรณคืออะไรว่าคนรอบตัวคือมันอันตรายแล้วมันไม่มีพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจให้เราเลยแม้แต่คนเดียว
อืม
ถ้าสวยแล้วรวยมากลาออก ถ้าสวยแล้วรวยมากต้องลาออก
คือมันแก้คนอื่นไม่ได้
เออแต่ทีเนี้ยถ้าเราแบบเอาละเราก็จำเป็นเราเป็นนางแบบเราจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องแบบอยู่อย่างเงี้ยก็อาจจะต้อง
ส่งสิ่งแวดล้อม มันมีความจำเป็นทางด้านรายได้
ก็มีความจำเป็น ใช่เราก็อาจจะต้องมีระยะ
ไม่งั้นมีการลาออกกันทุกเดือน
มี ใช่ก็ต้องมีการมีการแบบว่าคือหนึ่งก็ต้องยอมรับสภาพถ้าเราเลือกไม่ได้
เข้าใจมันเนาะเข้าใจ
เออเข้าใจมันแล้วยอมรับมันแต่ว่าสุดทางถ้าเราจะต้องอดทนอดทนอดทนอ่ะไอ้ความเก็บกดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามมันเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆเนี่ย
เออ
พวกเนี้ยพอความเครียดมันมาเยือนเนี่ย
อืม
ฮอร์โมนคอร์ติซอลมา
อืม
มันลดภูมิคุ้มกันในร่างกาย
อืมอืม
เราก็ ป่วย
อืม
โดยไม่ทราบสาเหตุแต่จริงๆก็คือมันมีสาเหตุของมัน
อืมมันมีภาวะต่อมหมวกไตล้าด้วยมันไม่ใช่แค่มันกระบวนการฮอร์โมนหลายๆตัว
มัน อารมณ์ ใช่ มันก็เหมือนแบบมันก็เหมือนเจ๊งเลยอะถูกไหมคะโดยที่บางทีเนี่ยเราก็ เหมือนเราก็ทำลายเราไม่รู้นะว่าเราอาจจะมีพฤติกรรมที่ทำลายสุขภาพของเราโดยที่ไม่รู้ตัวอย่างเช่น เออเราก็อดทนอีกหน่อยนึงนะอดทนอีกนิดนึงอดทนอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องจริงๆต้องถามใจตัวเองอะค่ะ ว่าเราอะต้องการอะไรในชีวิต
อืม ก็คือเขาต้องเหมือนรู้ตัวก่อนอันดับแรกแล้วก็ในแง่ของใจคือต้องบริหารจัดการตัวเองให้เป็นก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่
เพื่อรู้ว่าจะออกจากตรงนั้นยังไงหมายความว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช่เรื่องลาออกอย่างเดียวทำหลายๆวิธี
ใช่ ทำหลายๆวิธีแล้วต้องมีพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง
อืมโอเค อ่ะ อย่างนี้ในแง่ของสภาพกายอันนี้เดี๋ยวขอ ลีคงเล่าหรือว่าแชร์กับดร.อ้อนะเรื่องของสภาวะของทางร่างกายว่า เรามองให้มันเป็นเรื่องสนุกก็ได้ว่าถ้าสมมติว่าเราเจอคนที่ toxic รอบข้างในที่ทำงานเนี่ย
อืม
แต่เรารู้สึกว่าเรายังโอเคอยู่ยังรับมือได้อยู่
อืมอืม
ลีก็เอาวิธีการง่ายๆมาฝากในกรณีที่เราไม่ได้เลือกตัดสินใจที่จะไปแต่คือรู้ว่ายังต้องทำงานอยู่มันมีวิธีสำหรับคนที่ต้องดูแลกายนะเมื่อกี้ดร.อ้อเขาพูดถึงเรื่องของการดูแลใจไปแล้วถูกป่ะแต่นี้ใจอย่างเดียวก็อาจจะเอาไม่อยู่ต้องฝึกกายใช้ตัวช่วยอย่างสมมติว่ามันมี3สารอาหารอยู่3ตัวที่ให้เรารับมือกับสภาวะความเครียด
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม มีอะไรคะ
จัดการความเครียดได้นะคะตัวแรกก็พูดถึงหลายคนชอบกินช็อกโกแลตเนาะ
เออเอออันเนี้ยชอบ
แต่ว่าช็อกโกแลตในที่นี้ต้องเป็น dark choc นะ
อาใช
ที่ไม่มีน้ำตาลไม่
่ อืม
มีส่วนผสมของนมหรือว่ากลิ่นส้มรสส้ม รสอะไรต่างๆขมเลยไม่มีอัลมอนด์ไม่มีวอลนัทไม่มีอะไรใช่เพราะอะไรเพราะว่าในกลุ่มของตัวเนี้ย
ขมๆเลย 100%
ตัว dark chocolate เนี่ยมันมีสารที่อยู่ข้างในมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเพราะว่าความเครียดฮอร์โมนคอร์ติซอลหรืออะไรต่างๆพวกนี้เป็นตัวที่ทำให้เราเกิดภาวะที่เรียกว่าอนุมูลอิสระซึ่งเป็นโมเลกุลที่ไม่เสถียรในร่างกาย
อืมอืม
ทุกคนมีอนุมูลอิสระอยู่แล้วนะคะมันจะทำงานได้ดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของทุกคนทีนี้ dark choc ที่ว่าเนี่ยมันก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟลาโวนอยด์ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็พอกินแล้วมันจะยังไงมันก็จะมีความรู้สึกที่แบบดีขึ้นผ่อนคลายแต่หลายคนน่ะบางทีเขาก็เลือกกินเขากินช็อกโกแลตก็จริงแต่ว่า อาจจะไปกินที่มันมีส่วนผสมของนมและน้ำตาลคราวนี้ไปกันใหญ่เลยกลายมาได้
อืม มันต้องเอาเป็นแบบขมๆแหละ
มันไปได้เรื่องไปได้เรื่องน้ำตาล
มันต้องแบบขมๆเลยอืม
อะไรมาอีก ทีนี้เนี่ย ตัว เรื่องของช็อกโกแลตหรือว่า dark choc เนี่ยมันก็มีตัวช่วยมันมีทำไมมันถึงมีประโยชน์ตรงนี้ก็คือแน่นอนนอกจากว่าที่ตัวเขาอะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วตัวเขายังเลือกช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายให้กับเราด้วยแล้วก็
อืมอืม ค่ะ
คนที่บางคนไปกินโกโก้นะซึ่งก็ใช้ได้นะโกโก้ผงก็ได้เหมือนกันบางคนก็จะเรียก
อืม
cacao ก็ใช้ได้ต้องเป็นก็แน่นอนต้องไม่ถ้าจะดื่มแบบนั้นไม่ทานเป็นชิ้น
ค่ะ
ทานแบบชงก็ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมไม่ใส่อะไรเหมือนกันพวกนี้เขามีคุณสมบัติของเขาก็คือ
อืมเป็นชงก็ได้
มีตัวช่วยในการลดความดันโลหิตได้บ้างแต่ก็
แต่มันไม่อร่อยอ่ะมันไม่อร่อยอ่ะ
หลายคนกินโกโก้ขมๆก็อาจจะไม่ค่อยชอบ
ก็ ทานกับอันนี้ได้ไหมคะนมถั่วเหลืองที่ไม่หวานเลยอ่ะอ้อทานอย่างนั้นนะ
เคยทำแล้วแต่ก็แล้วแต่คนชอบ
อ๋ออ้อก็ทานอย่างนั้นมัน
แต่ว่า
ก็ยังดีกว่าเพียวๆอ๋ออืม
พี่ก็เลือกกลับไป dark choc อะกลับไปโจทย์เดิมเพราะว่าลอง cocoa หรือตัวอื่นที่มันเราชินกับการใส่นมน้ำตาลอะไรอย่างงี้ไง
แต่ถ้าเวลาทานช็อกโกแลตนะคะต้องระวังฟันดำนะ
อ่ะ อ๋อใช่ก็เลือกยี่ห้อหน่อยแล้วกัน
ยิ้ม
<laughs> อ่ะมาตัวที่2นะคะก็ตัวที่2ในการที่ คนจะเลือกอยากให้ตัวเองในเรื่องของสภาวะทางร่างกายที่ลดความเครียดได้หรืออะไรได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของฮอร์โมนด้วยทั้ง2ตัวเนี่ยมันมีอยู่ตัวช่วยอีกตัวนึงก็คือพวกกลุ่มใบชาชาเขียวชาแดงชาดำนะคะพวกเนี้ยเขา
อ๋อค่ะ
จริงๆเขา หลายคนน่ะกินช่วงนี้กินชาเขียวกันเยอะแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใช่
ฮิตมากเลยอืมอืม
มันก็จะมีกรดอะมิโนของเขาเป็น L-arginine ตัวเนี้ย theanine ที่ว่าเนี่ยนะคะเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยในเรื่องของผ่อนคลายเหมือนกันแล้วก็ สิ่งที่ต้องรู้สำหรับคอชาเขียวเนี่ย จริงๆแล้วตัวของชาเขียวเองเนี่ยเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆเป็นโพลีฟีนอลนะคะ
อืมค่ะ
หรือเราอาจจะได้ยินอีกชื่อหนึ่งว่า ECGC แต่ว่าไม่ต้องไปนั่งจำมันหรอกว่ามันคืออะไรเพราะพวกเนี้ย
อืม
มันเป็นสารอาหารทางตามธรรมชาติที่มีอยู่แล้วก็ช่วยเราต้านอนุมูลอิสระทีนี้ชาเขียวอะถ้าคนที่ทานเพราะว่าอยากจะได้
ค่ะ ค่ะ
benefit ของเขาบางอย่างรู้ว่าเขาหลักๆอะเขาอะไรนะช่วยลดเรื่องของเขาเพิ่มเรื่องของการเผาผลาญไขมันในร่างกายช่วยเร่งเผาผลาญหลายคนก็จะกินชาเขียวเยอะมาก
อืม อืม
แล้วก็แต่ตัวคุณสมบัติของเขาจริงๆแล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยเขาก็คือต้านอนุมูลอิสระนะแล้วก็ลดมีเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันได้
อืม อืมอ๋อมันดีมากเลยเนาะอืม
ใช่เพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วอีกอันหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าชาเขียวที่ขายทั่วๆไปไม่ว่าคุณจะทานแบบยี่ห้อประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
กินที่มันได้ผลเนี่ยอาจจะไม่เต็มที่เพราะว่าบางตัวที่เราซื้อกินเนี่ยมันไม่ได้ขจัดคาเฟอีนออกไป
อ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้น
ืม
คนที่ทานชาเขียวต้องรู้ประสิทธิภาพของเขาเรียกอะไรรู้นิดนึงว่าเรารับมือกับ คาเฟอีนได้มากน้อยแค่ไหนบางคนแพ้คาเฟอีนนะคะทานเข้าไปหัวใจเต้นแรงปัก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 
งั้นก็อาจจะแบบ
แล้วต้องไปหาหมอ
ชัวร์ๆก็ให้ทานตอนเช้าไหม
แต่อยู่ในปริมาณที่ต้องจำกัดสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการแพ้คาเฟอีนและอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่ต้องรู้ก็คือว่าชาเขียวจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะทานแบบ
ค่ะ อืม
ให้ได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยคุณจะต้องกินชาชงชาเขียวร้อนอ่ะปริมาณอันนี้มาจากงานวิจัยนะไม่ได้พูดเองก็คือคุณจะต้องทานให้ได้ชาเขียวร้อนที่ชงอ่ะ7ถ้วยนะ
อุ้ย
คุณถึงจะได้ปริมาณของโพลีฟีนอลที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
เดี๋ยวอ้อชงให้อ้อมีชาเขียวมาจากญี่ปุ่นเดี๋ยวชงให้เดี๋ยวชงให้
สูง 7 ถ้วยร้อนเลยนะคือต้องกินพร้อมกันนะ7ถ้วยถึงจะได้ปริมาณที่พอ
จะจอกไหมเป็นจอกไหม เดี๋ยวจะ
ไม่7ถ้วยกาแฟ7 ถ้วยแบบถ้วยชาเลย
ไม่แต่เดี๋ยวอ้อจะชงแต่เดี๋ยวอ้อจะชงให้จริงๆคือมันกินได้แบบกินได้ค่ำๆก็กินได้ใช่ไหม
เออ เออ
มันจะนอนหลับไหม
ไม่แล้วแต่
ก็แล้วแต่ว่า
ร่างกายคนใช่
อืมเดี๋ยวลองดู
ใช่ เพราะว่าถ้าเรากินแค่แก้วหนึ่งเนี่ยเรียกว่าถามว่ามันได้อะไรไหมมันก็แค่ enjoy แต่ว่าในแง่ของอนุมูลสารต้านเนี่ยแทบจะไม่ได้เพราะโพลีฟีนอลมันไม่มันกระติ๋งหนึ่งมันไม่ทำงานอ่ะไม่
อืม ถ้าเราชงเข้มๆมันก็ไม่อร่อยเนาะ
มันก็มีไปเจอคาเฟอีนเยอะอีกไงห
อ๋
ั
อเข้าใจ
วใจคุณก็ทำงานตึกตักตึกตักตึกตักเงี้ยมันก็ต้องระวังโอเค
มันก็ดี มันก็ดีเหมือนกันนะ
อ่ะทีนี้เราก็มาดูแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีบางคนเขาก็ไปใช้ตัวช่วย
ค่ะ อ่ะช็อกโกแลตนะชาแล้วมีอะไรอีกคะ
ชาเขียวชาแดงชาดำอะไรพวกนี้ได้หมดเพราะว่า
ค่ะ อ่า
มันลดภาวะความเครียดได้อีกตัวหนึ่งตัว่สุดท้ายที่อันนี้น่าสนใจซึ่งอาจารย์ลีก็เราชอบกินเหมือนกันเขาบอกว่าให้ลองไปทานพวกสัตว์ปีก
ใช เป็นพวกอะไรฮะ
อาหารที่เป็นสัตว์ปีกกุ้งและไข่กุ้งกับไข่สัตว์ปีกเนี่ย
ก็คือ
<coughs> ไม่ได้หมายความให้เราไปซื้อนกกิน
ไก่ ก็คือไก่
แต่กินพวกปีกนกอะไรอย่างเงี้ยแต่หลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเกาต์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูนิดนึงว่าสภาพร่างกาย
อ่า อันนี้แพ้ นกแพ้นกอืม
ประมาณไหนเพราะว่าตัวเนี้ยเขาก็คือเขามีทริปโตเฟนซึ่งแน่นอนเป็นสารที่อะมิโน
ค่ะ ก็ดีนะพูดถึง
เป็นอะมิโนตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นทริปโตเฟนซึ่งตัวทริปโตเฟนเนี่ย
ก็ สลัดไก่เนาะสลัดไก่ต้มก็ใช้ได้เนาะไก่ต้มเนาะอ่า
ใช้ได้ใช้ได้เขาก็เป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำอะไรมันเป็นตัวสร้าง
ค่ะ
<coughs> กระตุ้นให้เกิดการสร้างเซโรโทนินแล้วก็
งั้น
<coughs> ตัวเมลาโทนินที่ช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้น
อืม ก็ดีนะงั้นเอางี้
ผ่อนคลายทริปโตเฟนเนี่ยดีแล้วก็
ค่ะงั้นเราก็ทาน สลัดไก่ต้มช็อกโกแลตแล้วก็จิบชาเขียว
no no <coughs> มันอย่างที่บอกอะ
อืม
ตัวเนี้ยมันก็คือลดความเครียดแล้วก็เวลาที่เราทานก็คือผ่อนคลายแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราจะไปทานเยอะๆๆๆๆๆแบบเนี้ย
อืม
อย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีสัดส่วนของมันอะไรก็ตามที่มากเกินก็ไม่ได้ดีต่อร่างกาย
ต้องจัดให้สมดุล
ต้องให้สมดุลด้วยเพราะฉะนั้น
ต้องไปทดลองดูเองเนาะ
สามสารอาหารเมื่อกี้เนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
เลือกเอาให้เราได้จัดการตัวเองว่าเฮ้ยช่วงนี้ฉันเจอคน
อืม
toxic เยอะฉันจะต้องเลือกทานอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวช่วยที่
ใช่ ก็สั่งอาหาร LINE MAN มาเลย
มาเลย
แล้วก็เรียกคน toxic มาด้วยแกจะหาย toxic ทันทีนะเพราะมันได้กิน
กินทุกวันอะไรเงี้ย
มันกินทุกวัน <laughs> แล้วของอ้อจะแนะนำว่าให้ดื่มน้ำค่ะ
ไม่รู้จะช่วยได้ไหมนะอะไรเงี้ย มีน้ำใช่น้ำสะอาดเนาะ
ดื่มน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยเรียกน้ำเนี่ยเรียกสติเลยนะคะจะพูดจะด่าใครจะอะไรเงี้ยก็จะไม่พูดเลยก็น้ำเนี่ยดื่มน้ำนะคะหายใจลึกๆเนี่ยหายใจเข้าหายเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆเนี่ยจะช่วยได้ดีมากทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวเรื่องน้ำเนี่ยจะมาคุยให้ฟัง
ได้นะ
เวอร์ชันหลังเพราะว่ามันก็จะมีว่าน้ำต้องน้ำแร่น้ำเกรดน้ำอะไรไหมซึ่งจริงๆแล้วณวันนี้ที่คุยกันเอาน้ำธรรมดาเหอะน้ำเปล่าที่สะอาดบริสุทธิ์เนี่ยแหละเดี๋ยวจะไปคุยให้ฟังว่าทำ
ค่ะ น่ะน้ำเปล่าเนี่ยแหละ ได้
ไมน้ำประเภทอื่นๆเนี่ยมันบวกลบ
ค่ะ ได้อ่ะ
ได้ยังไงโอเค
งั้นเดี๋ยวอ้อจะไปชงชาเขียวก่อนนะเอาละค่ะสวัสดีนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อไป
โอเค โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์อ้อสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ The Power of Wellness นะคะเราจะดูแลตัวเองด้วยกันค่ะ